สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว กับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะ ประเด็นที่จะนำเสนอในวันนี้เริ่มต้นจะพาไปดูประโยชน์ที่หลากหลายของมันเทศ พร้อมข้อควรระวังในการกิน นอกเหนือจากนี้จะไปเจาะลึกทำความรู้จักกับนวัตกรรมล้ำสมัย อย่างนาโนกราฟีนที่นำมาใช้สำหรับผลิตกระแสไฟฟ้า ทิ้งท้ายกันเช่นเคยค่ะ กับเรื่องราวดีๆ ที่ช่วยทำให้สังคมของเรามีรอยยิ้มและน่าอยู่มากขึ้น พักกันสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ ธอส.พัฒนา 3 ฟังก์ชันใหม่ในแอปพลิเคชัน GHB All Gen ยกระดับการบริการด้านดิจิทัลครบจบในแอปเดียว ธนาคารอาคารสงเคราะห์ยกระดับการให้บริการด้านดิจิทัลไปอีกขั้น ด้วยการเพิ่ม 3 ฟังก์ชันใหม่ในแอปพลิเคชัน GHB All Gen เพื่อยกระดับการให้บริการลูกค้าให้ได้รับความสะดวกรวดเร็ว โดยไม่ต้องเดินทางมาที่สาขา ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของลูกค้าทุกเจน เพื่อก้าวสู่การเป็นธนาคารที่ดีที่สุดสำหรับการมีบ้าน ตามวิสัยทัศน์ของธอส.สำหรับ 3 ฟังก์ชันใหม่ คือการขอสินเชื่อ ยื่นเอกสารง่ายๆ รู้ผลไว สะดวก รวดเร็ว เพียงแค่กดเมนูขอสินเชื่อ จากนั้นทำการกรอกข้อมูลและอัปโหลดเอกสารส่วนตัว เอกสารแสดงรายได้ และข้อมูลหลักประกันในการยื่นขอสินเชื่อ จากนั้นลูกค้าสามารถติดตามผลการยื่นขอสินเชื่อได้ด้วยตนเองตลอด 24 ชั่วโมง เปิดบัญชีเงินฝากประจำดิจิทัล D-Fix ออมเงินได้ง่ายๆ ให้ผลตอบแทนสูง โดยไม่จำเป็นต้องเดินทางมาที่สาขา พิเศษสำหรับผู้ที่สนใจ สามารถเปิดบัญชีได้แล้วตั้งแต่วันนี้ ทั้งเงินฝากประจำ D-Fix 3 เดือนและ 12 เดือน ที่ให้ผลตอบแทนดอกเบี้ยสูงกว่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำร้อยละ 0.25 ต่อปี ฝากโอนเงินฝากออมทรัพย์พิเศษ และซูเปอร์ออมทรัพย์พิเศษ เพิ่มความสะดวกให้กับลูกค้าในการฝาก หรือการโอนเงินฝากทั้งสองประเภทได้ด้วยตนเอง ผ่านทางแอปพลิเคชัน GHB All Gen โดยไม่จำเป็นต้องเดินทางมาที่สาขา ทั้งนี้ลูกค้าสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน GHB All Gen ได้ที่ App Store Google Play และที่ App Gallery สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือที่ GH Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ 026459000 หรือติดตามข้อมูลข่าวสารของธนาคารได้ที่ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และที่ www.ghbank.co.th
บางคนเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี อนาคตจะดี เชื่อว่าต้องขยัน แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณเชื่อในตัวเอง สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน
ขอบคุณค่ะแม่
ต้นก็ทำงานมานานแล้ว ต่อก็เรียนจบ แล้วก็มีงานทำแล้ว แม่ว่าเราลองดูบ้านใหม่สักหลัง ดีกว่าเช่าบ้านเขาอยู่อะดีไหมลูก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราใส่ใจความสำคัญของการมีบ้าน เราจึงออกแบบสินเชื่อบ้าน รวมถึงให้คำแนะนำเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ให้ความฝันในการมีบ้านของคนไทยได้กลายเป็นจริง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
ไป EP 2เลยดีกว่า
โอ๊ย
เฮ้ย ผู้หญิงเหรอ
โอ๊ยเจ็บ
ขอโทษทีนะ เราช่วย เจ็บตรงไหนบ้างหรือเปล่า
เจ็บ ตรงนี้เจ็บ เจ็บตรงนี้ด้วย เจ็บหมดเลย
เอาแล้วไง
เรามีอะไรจะบอก
อันนะ จะบอกอะไร จัดเลยเพื่อน
เราจะบอกว่า
ฉันจะเป็นราชาโจร
เอ้าพี่เขายังไม่ทันได้บอกเลย
อะไรอะ
เพราะน้องคนนี้เขาอยากจะบอกว่า True ID เขามีสุดยอดความบันเทิงระดับโลกให้เลือกชมอีกเพียบ อ่ะ มีอะไรอีกว่ามาให้หมดเลย
และยังได้ดูแอปดัง ทั้งiQIYI Viu WeTV
ของเราก็ดูได้ และยังมีบอลพรีเมียร์ลีกด้วย
ทั้งหมดเนี่ย ฟรี
อ่ะ ว่าแต่คู่เนี้ยจะยังไงต่อ โปรดติดตามตอนต่อไป
ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกัน
รีบสมัครเลยถึง 31 พฤษภาคม 2566
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ ถ้าเกิดพูดถึงพืชตระกูลหัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมันฝรั่งหรือว่ามันเทศเนี่ยแน่นอนตามที่เราทราบแหละว่าสามารถนำมาปรุงและประกอบอาหารได้หลายประเภท ทั้งอาหารคาวและอาหารหวาน เรากินกันมานานแล้วค่ะคุณผู้ชมขาแต่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนอาจจะมองข้ามคุณค่าทางโภชนาการ หรือสารอาหารที่เราได้จากมันฝรั่งและมันเทศเหล่านี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว เราจะเจาะลึกมาดูข้อมูลเกี่ยวกับโภชนาการที่น่าสนใจของมันเทศและมันฝรั่งกันว่ามีอะไรบ้างนอกเหนือจากความอร่อย บอกไว้เลยนะคะ ว่าหลังจากที่ทราบแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะรู้สึกว่าต้องรีบหามากินแล้วล่ะ ไปติดตามด้วยกันค่ะ มันเทศเป็นพืชตระกูลหัวที่มีหลากสีนะคะ ทั้งสีเหลือง สีส้ม สีม่วง ถือเป็นอีกหนึ่งพืชหัวที่ได้รับความนิยมในเรื่องของรสชาติ สามารถนำมาปรุงอาหารได้ทั้งคาวและหวาน ซึ่งนอกเหนือจากความอร่อยแล้ว มันเทศก็ยังเป็นพืชที่มีประโยชน์ทางโภชนาการอย่างที่เราไม่ควรจะมองข้ามค่ะ มันเทศอุดมไปด้วยสารอาหารที่สำคัญหลายชนิด โดยเฉพาะสารอาหารจำพวกไฟเบอร์และวิตามิน ทั้งวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน B5 วิตามิน B6 วิตามิน E และยังมีแร่ธาตุที่มีประโยชน์ ช่วยในการบำรุงร่างกายอีกหลายชนิด คือโพแทสเซียม แมงกานีส ทองแดง ไนอาซิน สารต้านอนุมูลอิสระ มากไปกว่านั้น มันเทศยังเป็นพืชที่มีไขมันน้อยถึงน้อยมากโดยมันเทศดิบ 100 กรัม จะมีปริมาณไขมันอยู่แค่เพียง 0.1 กรัมเท่านั้น ซึ่งถือว่าน้อยมากๆ จึงเหมาะเป็นอาหารสำหรับผู้ที่ต้องการลดหรืองดไขมันเป็นอย่างยิ่งค่ะ คราวนี้พามาดูประโยชน์ของมันเทศกันบ้างนะคะ เริ่มจากการบำรุงสายตา มันเทศจะมีสารเบต้าแคโรทีน ซึ่งเป็นกลุ่มสารต้านอนุมูลอิสระที่พบได้ในผัก และผลไม้ที่มีสีเหลือง เมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้ว สารเบต้าแคโรทีนจะเปลี่ยนเป็นวิตามิน A สารอาหารสำคัญที่ช่วยในการบำรุงสายตา กระตุ้นการทำงานของตัวรับแสงในดวงตา และยังมีแอนโทไซยานิน ที่จะช่วยลดความเสียหายของเซลล์ที่ดวงตาอีกด้วยค่ะ ต้านมะเร็ง มันเทศอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิด แล้วหนึ่งในนั้นก็คือแคโรทีนอยด์ซึ่งจากผลการวิจัยก็พบว่าการกินอาหารที่มีสารแคโรทีนอยด์จะมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งได้ หรือถ้าหากเป็นมันเทศสีม่วง จะมีสารแอนโทไซยานินที่มีส่วนลดโอกาสในการเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ หรือมะเร็งทวารหนัก ดีต่อลำไส้ มันเทศมีไฟเบอร์ 2 ชนิด ได้แก่ไฟเบอร์ชนิดที่ละลายน้ำได้ และไฟเบอร์ชนิดที่ละลายน้ำไม่ได้ โดยไฟเบอร์แบบละลายน้ำได้ จะเข้าไปดูดซับน้ำในระบบทางเดินอาหาร และทำให้อุจจาระนิ่มลง ป้องกันอาการท้องผูก และเมื่อไฟเบอร์ทั้ง2ชนิดมีการคลุกเคล้ากับกลุ่มแบคทีเรียชั้นดีในลำไส้ ก็จะไปกระตุ้นให้เกิดการผลิตสารประกอบชนิดกรดไขมันสายสั้น เพื่อเป็นพลังงานในลำไส้ทำให้ลำไส้แข็งแรง ย่อยอาหาร และดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้นค่ะ ลดความเสี่ยงของภาวะขาดวิตามิน A วิตามิน A เป็นวิตามินสำคัญที่มีส่วนช่วยบำรุงให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรง ต้านการอักเสบของเซลล์ ทั้งยังช่วยบำรุงสายตาอีกด้วย ผู้ที่มีความเสี่ยงของภาวะขาดวิตามิน A ควรอย่างยิ่งที่จะกินมันเทศ เนื่องจากเป็นพืชที่ให้วิตามิน A สูง โดยมันเทศต้มหรืออบเพียง 100-200 กรัม ร่างกายของเราจะได้รับปริมาณของวิตามิน A ระหว่างร้อยละ 400 ถึงร้อยละ 769 ต่อปริมาณวิตามิน A ที่ร่างกายควรได้รับในแต่ละวันค่ะ ซึ่งนี่ก็ถือว่ามากพอในการที่จะช่วยป้องกันความเสี่ยงของการขาดวิตามิน A ได้ ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดถึงแม้ว่ามันเทศอาจจะเป็นอาหารจำพวกแป้งหรือคาร์โบไฮเดรต แต่ก็เป็นอาหารที่ให้ไฟเบอร์สูง ซึ่งปริมาณไฟเบอร์ที่สูงนี้นะคะ เมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้ว จะทำให้การเผาผลาญแป้งทำงานได้ช้าลง เมื่อคาร์โบไฮเดรตเผาผลาญได้ช้าลง ระดับน้ำตาลกลูโคสในเลือดก็จะลดลงตามไปด้วย การกินมันเทศจึงมีส่วนช่วยป้องกันความเสี่ยงของระดับน้ำตาลในเลือดสูงได้นั่นเองค่ะ ลดความดันโลหิตมันเทศเป็นอีกหนึ่งอาหารที่อุดมไปด้วยสารโพแทสเซียม มันเทศอบเพียงแค่1ถ้วย จะให้สารโพแทสเซียมมากถึง 950 มิลลิกรัม ซึ่งถือว่ามากกว่าสารโพแทสเซียมในกล้วยถึง 2 เท่า สารโพแทสเซียมนี้จะเข้าไปช่วยในการขยายหลอดเลือด และกำจัดเอาโซเดียมกับของเหลวส่วนเกินออกจากร่างกาย ทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตทำงานได้ดีขึ้น และลดความเสี่ยงของความดันโลหิตสูงด้วย ถึงแม้ว่ามันเทศจะมีประโยชน์มากมายนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วก็มีข้อควรระวังในการกินเหมือนกันค่ะ ถึงแม้จะเป็นพืชที่มีความปลอดภัยสามารถกินได้โดยไม่มีอันตราย แต่ผู้ที่มีอาการแพ้มันเทศ ซึ่งถึงแม้จะพบได้น้อย แต่ก็ควรหลีกเลี่ยงเพื่อป้องกันไม่ให้อาการกำเริบ มากไปกว่านั้น มันเทศยังมีสารออกซาเลตที่จะเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นนิ่วในไตได้ ผู้ที่เป็นโรคนิ่วในไต หรือมีความเสี่ยงที่จะเป็นนิ่วในไต ควรต้องระมัดระวังและกินมันเทศในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ มันเทศเป็นพืชที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์มากมายนะคะ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่เราต้องไม่ลืมก็คือกรรมวิธีในการปรุงมันเทศที่แตกต่างกัน ก็อาจจะให้คุณประโยชน์ที่แตกต่างกันออกไป ถ้าเกิดว่าปรุงมันเทศกับเครื่องปรุงรส ก็จะเสี่ยงที่มันเทศจะมีโซเดียม และน้ำตาลในปริมาณที่สูงได้นั่นเองค่ะ ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดเพื่อให้เราได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน เราจึงควรจะปรุงมันเทศด้วยการต้มแบบธรรมดา หรือจะเป็นการอบก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ จากมันเทศคราวนี้ลองมาดูมันฝรั่งกันบ้าง ก็ถือเป็นพืชที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมาก ทั้งคาร์โบไฮเดรต โปรตีน วิตามิน และแร่ธาตุ ยิ่งโปรตีนที่ได้จากมันฝรั่ง ถือว่ามีคุณภาพสูงกว่าโปรตีนที่ได้จากถั่วลิสงซะอีกนะคะ นี่ก็เลยทำให้ชาวตะวันตก เขานิยมกินมันฝรั่งกันเป็นอาหาร แล้วผ่านกรรมวิธีปรุงสุก ทั้งต้ม อบ ผัด ทอดค่ะ ถ้าหากว่าเป็นมันฝรั่งธรรมดาที่ทำให้สุกด้วยการต้มหรือการอบ มันฝรั่งจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากทีเดียวนะคะ แต่ว่าวิธีการทำให้สุกและพฤติกรรมการกินต่างหากค่ะ ที่ทำให้มันฝรั่งดูอันตราย โดยเฉพาะคนที่โปรดปรานการกินมันฝรั่งทอดโรยเกลือ เฟรนช์ฟรายชีสหรือเฟรนช์ฟรายที่ปรุงรสด้วยผงเครื่องปรุงรสต่างๆ ที่สำคัญเฟรนช์ฟรายแช่แข็งสำเร็จรูป อันนี้ก็อาจจะมีสารกันบูดร่วมด้วยประโยชน์ของมันฝรั่งจะช่วยบำรุงหลอดเลือดให้แข็งแรง ช่วยลดความดันโลหิต ลดไขมันในเลือด ลดคอเลสเตอรอล ลดความดันโลหิตสูง ป้องกันหลอดเลือดแข็งตัว ป้องกันและรักษาโรคโลหิตจาง ด้วยธาตุเหล็กและวิตามินซีที่อยู่ในหัวมันฝรั่ง ทำให้ร่างกายของเราสามารถจะดูดซึมไปใช้ได้ง่าย ธาตุเหล็กจะช่วยให้ร่างกายสร้างเม็ดเลือดแดงได้ดีขึ้นด้วยนะคะ ใช้เป็นยาระงับประสาทบำรุงสมอง เนื่องจากมีวิตามิน B6 ที่ช่วยบำรุงระบบประสาทและสมอง ผลิตสารสื่อประสาทได้เป็นปกติ เช่นเซโรโทนิน กาบา และอะดรีนาลีน ช่วยให้ผ่อนคลาย หลับง่าย ลดความเครียด แต่ก็ไม่ควรจะกินมากจนเกินไปค่ะ เพราะว่าวิตามินซีจะทำให้กระเพาะอาหารระคายเคือง ท้องอืดท้องเฟ้อได้ผลประโยชน์ด้านความสวยงาม มันฝรั่งเป็นหนึ่งในอาหารที่ช่วยในการลดน้ำหนักนะคะ เนื่องจากว่าเป็นอาหารที่ให้พลังงานต่ำ อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิด ซึ่งการกินมันฝรั่งจะช่วยทำให้อิ่มท้องได้นาน ไม่หิวง่ายจะได้ไม่กินจุบจิบนั่นเองค่ะ นอกจากนี้มันฝรั่งยังช่วยเรื่องผิวพรรณ เช่น มันฝรั่งถ้าเกิดนำมาฝานบางๆ จะช่วยลดรอยคล้ำใต้ตาได้ เพราะว่ามันฝรั่งมีเอนไซม์ชนิดหนึ่งที่ช่วยทำให้สีผิวอ่อนและจางลง ทำให้ผิวชุ่มชื้น โดยทำเป็นมาสก์หน้าช่วยบำรุงผิวหน้า และช่วยทำให้ผิวเต่งตึง รูขุมขนกระชับ เลือดไหลเวียนได้ดี บางคนก็จะนำเอามันฝรั่งมาทำเป็นโลชั่นบำรุงผิว ช่วยลดความแห้งกร้าน และช่วยทำความสะอาดผิวได้อีกด้วยค่ะ ถึงแม้ว่ามันฝรั่งจะเป็นอาหารที่ให้พลังงานต่ำและอุดมไปด้วยวิตามินรวมถึงแร่ธาตุต่างๆมากมาย แต่ถ้าเกิดบริโภคมากเกินไปก็เป็นโทษได้ โดยเฉพาะหัวมันฝรั่งที่จะมีรอยแผลเน่าสีดำ เขียวหรือเนื้อนิ่ม จะยิ่งทำให้ปริมาณของสารพิษชนิดนี้มีเพิ่มมากขึ้นไปอีก ดังนั้นเราจึงควรหลีกเลี่ยงการกินมันฝรั่งที่เก็บไว้นานเกินไป กินเข้าไปก็อาจจะเกิดอาการเป็นพิษต่อร่างกาย เพราะมีการวิจัยที่พบสารโซลานีนที่เป็นพิษต่อระบบประสาท ถ้าเกิดร่างกายได้รับในปริมาณมาก ก็อาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพ เช่น ส่งผลทำให้ระบบทางเดินอาหารผิดปกตินั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ มันเทศนี่อร่อยมากประโยชน์ แถมกินแล้วยังดีต่อสุขภาพด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดต้องการกินเพื่อให้ได้สารอาหารที่ครบถ้วนและดีต่อสุขภาพแล้วก็ควรที่จะเลือกใช้วิธีการนึ่ง ต้มหรืออบนะคะ เอาล่ะช่วงนี้พักกันก่อนค่ะ หลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกทำความรู้จักกับนวัตกรรมอันทันสมัยอย่างนาโนกราฟีนเพื่อใช้ในการผลิตพลังงานไฟฟ้า สักครู่เดียวค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่
ต้นก็ทำงานมานานแล้ว ต่อก็เรียนจบ แล้วก็มีงานทำแล้ว แม่ว่าเราลองดูบ้านใหม่สักหลัง ดีกว่าเช่าบ้านเขาอยู่อะดีไหมลูก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราใส่ใจความสำคัญของการมีบ้าน เราจึงออกแบบสินเชื่อบ้าน รวมถึงให้คำแนะนำเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ให้ความฝันในการมีบ้านของคนไทย ได้กลายเป็นจริง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส ย่อมาจาก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป GHB All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
แอป GHB All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
ตอนนี้กันอยู่ที่ไอคอนสยามนะครับ วันนี้จะพามาดูการเปิดตัวแบรนด์ใหม่ของทาง True ก็คือ True X นั่นเองครับ True X แบรนด์ใหม่ของเราเนี่ยจุดเด่นเนี่ยก็คือการเน้นเอาความอัจฉริยะของเทคโนโลยี มาช่วยยกระดับการใช้ชีวิตของคนในยุคปัจจุบัน โดยมีคอนเซปต์ก็คือเทคโนโลยีเพื่อชีวิตอัจฉริยะ จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวตามไปดูกันครับ ตอนนี้อยู่ในหนึ่ง solution นะครับก็คือ X Home ครับ อันนี้นี่มี 3คำง่ายๆครับ สะดวกปลอดภัยแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายนะฮะ สะดวกยังไงมาดูกันนะฮะ สมมติกลับมาบ้านใช่ไหมมาถึงปุ๊บ จับปุ๊บนี่ปลดล็อกเรียบร้อยเปิดป้าบ ไฟติดแล้ว ต่อไปคือเรื่องของความปลอดภัย สมมุติบ้านเรามีผู้สูงอายุครับ แล้วถ้าเกิดเหตุผู้สูงอายุล้มขึ้นมาเนี่ย ก็จะมีระบบที่เตือนเข้ามือถือของเราได้เลยให้เรารู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ต่อไปเรื่องของประหยัดพลังงาน ความพิเศษความฉลาดก็คือเขาสามารถคำนวณได้ว่าวันนี้อากาศร้อนเกินไปไหมหรือว่ากำลังพอดี ถ้าเกิดอากาศร้อนเนี่ยระบบจะทำงานแอร์จะเปิดรอเราไว้เลย แต่ถ้าเกิดวันนี้อากาศดี ระบบแอร์ก็จะไม่ทำงานเพื่อให้เราสามารถประหยัดได้ นอกจากนั้นไฟปกติสีขาวใช่ไหมเราสามารถปรับได้ครับ เปลี่ยนให้มันเป็นแบบเปลี่ยนไฟแบบนี้ ซึ่ง tempo ต่างๆเนี่ยก็จะมาจากเพลงที่เราเปิดนั่นแหละ นอกจากนี้ยังมีความ smart อีกหลายอย่างนะครับ ทั้งหมดนี้อยู่ใน X Home ครับ
ยังมี solution ล้ำๆอีกเพียบเลยนะครับ ที่สำคัญก็คืออย่าลืมดาวน์โหลด
True X เอาไว้ในโทรศัพท์ของคุณด้วยนะครับ
Digital Life X ชีวิตดี ทวีคูณ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ ทุกวันนี้ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าหลายประเทศทั่วโลกซึ่งก็รวมถึงประเทศไทยของเราด้วยเผชิญกับปัญหามลภาวะทางอากาศและภาวะโลกร้อน ซึ่งก็แน่นอนล่ะพยายามที่จะหาวิธีการแก้ไขปัญหากันต่างๆ นานา ล่าสุดค่ะ เราได้รับทราบข้อมูลนะคะ ว่ามีนวัตกรรมที่เขาคิดค้นขึ้นมา มีชื่อว่านาโนกราฟีน สามารถนำมาใช้ได้ในหลายภาคอุตสาหกรรมเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นก่อสร้างพลังงาน รวมถึงทางการแพทย์ด้วยนาโนกราฟีนที่ว่านี้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะทำให้โลกของเราเนี่ยสะอาดแล้วก็ปลอดภัยต่อสุขภาพ วันนี้พาคุณผู้ชมมาเจาะในรายละเอียดกันดูนะคะว่า นาโนกราฟีนที่จะนำมาใช้ผลิตพลังงานไฟฟ้าทำให้เราได้พลังงานสะอาด เขามีกระบวนการและขั้นตอนอย่างไรบ้าง ไปติดตามด้วยกันค่ะ
ในอุตสาหกรรมพลังงานกราฟีนมีบทบาทสำคัญเช่นกัน ยกตัวอย่างเช่นกราฟีนแบตเตอรี่ ซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษมากมาย หรือในการผลิตก๊าซไฮโดรเจนในอุตสาหกรรมพลังงาน และการนำก๊าซไฮโดรเจน ไปผลิตไฟฟ้าผ่านไฮโดรเจน fuel cell
ในคำถามหลายๆคำถามที่ประชาชนอาจจะสงสัยว่าเทคโนโลยีของไฮโดรเจนนะครับมีความสำคัญมากแค่ไหนให้นึกภาพนะครับในพื้นโลกของเรานะครับประกอบไปด้วยน้ำนะครับประมาณ3 ใน 4 ส่วนเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าการแปลงนะครับน้ำทะเลนะครับให้มาเป็นพลังงานสะอาดได้นะครับก็ถือว่ามีความยั่งยืนที่สูงมากซึ่งผมก็คิดว่าการที่ใช้ไฮโดรเจนเนี่ยนะครับก็จะช่วยลดในเรื่องของการปล่อยของเสียแน่นอนเพราะว่าการผลิตไฮโดรเจนนะครับแล้วก็การใช้ไฮโดรเจนเนี่ยก็สามารถจะแปลงมาเป็นน้ำจืดได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นการเผาไหม้ก็ไม่เกิดแต่ว่าตอนนี้เนี่ยจะสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนว่าทางคณะวิศวกรรมศาสตร์แล้วก็ร่วมมือกันในภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ภาคการศึกษาเนี่ยนะครับรวมถึงภาคชุมชนนะครับที่จะหันมาใช้เทคโนโลยีของพลังงานจากไฮโดรเจนเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยบริษัท กราฟีนโกลบนะครับได้คิดค้นเทคโนโลยีนี้มาผมก็คิดว่าถึงเวลาแล้วนะครับที่พี่น้องประชาชนเนี่ยหันมาใช้พลังงานไฮโดรเจนนะครับแล้วก็สามารถจะมีความยั่งยืนและราคาของพลังงานก็จะต่ำลงพี่น้องประชาชนก็มีชีวิตในการดำรงชีวิตที่ดีขึ้นนะครับเนื่องจากลดรายจ่ายแล้วก็หันมาใช้เทคโนโลยีในประเทศไทยเราครับผม
เป็นยังไงบ้างคะ เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะว่ากราฟีนโกรฟเนี่ยเป็นผู้ผลิตนวัตกรรมอันทันสมัยที่สามารถผลิตนาโนกราฟีนซึ่งมีอานุภาพที่เล็กที่สุดจนสามารถนำไปใช้ได้ในหลากหลายภาคอุตสาหกรรมได้ค่ะ ก็ถือว่าทำให้อุตสาหกรรมของประเทศไทยนั้น สามารถจะขึ้นไปยืนทัดเทียมได้กับในระดับสากลมั่นใจได้เลยนะคะว่าหลังจากนี้ต่อไปนวัตกรรมที่ล้ำสมัยอย่างนาโนกราฟีนนี้เนี่ยจะช่วยเปลี่ยนโลกของเราใบนี้ ให้เป็นโลกที่สะอาดปลอดภัยและยั่งยืนได้อย่างแน่นอนค่ะเอาล่ะมากันที่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าว เช่นเคยนะคะ จะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องราวดีๆ ที่ทำให้สังคมของเรามีรอยยิ้มค่ะ นั่นคือการให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้ยากไร้และผู้ที่กำลังได้รับความเดือดร้อน ด้วยการแบ่งปันในการหยิบยื่นโอกาสดีๆ ให้แก่กันและกัน แล้วสิ่งที่ได้มาคือสังคมของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้น ไปติดตามรายละเอียดด้วยกันค่ะ
ปัจจุบันปัจจัยพื้นฐานเป็นสิ่งสำคัญของการใช้ชีวิตของมนุษย์ บางพื้นที่ต้องประสบปัญหา เพราะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ตกงาน ไร้เงินเยียวยาครอบครัว จุดนี้เองทำให้หลายพื้นที่ได้เล็งเห็นเพื่อการแบ่งปัน การช่วยเหลืออย่างพระเดชพระคุณพระศรีสมโพธิพระลูกวัดปากน้ำภาษีเจริญ ได้ตั้งปณิธานที่จะช่วยเหลือผู้ยากไร้ในบ้านเกิดเมืองนอน ที่บ้านดงพลับ จังหวัดนครสวรรค์จึงถือเอาวันฉลองอายุวัฒนมงคล ได้แจกถุงยางชีพกับผู้ยากไร้ ผู้มีรายได้น้อย ผู้พิการ ผู้สูงอายุจำนวนกว่า 200 ชุด
วัตถุประสงค์ในการจัดงานของเรานะคะ เรา ต้องการช่วยเหลือชาวบ้านดงพับนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ประกอบอาชีพรับจ้างนะคะ แล้วเป็นช่วงที่ผ่านสถานการณ์โควิดมาทำให้หลาย ๆ ครอบครัวเนี่ยอาจจะมีรายได้น้อย ดังนั้นส่วนหนึ่งที่ครอบครัวเราได้ร่วมกันทำนะคะ ก็คือการแจกข้าวสารอาหารแห้งนะคะ แล้วก็ยังมี ของเล่นนะคะ แจกให้เด็กๆในหมู่บ้านนะคะ ได้มีโอกาสได้มีของเล่นนะคะ
ข้าวสารถุงละ 5 โล น้ำปลา ปลากระป๋อง น้ำตาลทราย น้ำมันพืช จัดเป็นถุงยังชีพจำนวน 200 ชุด เพื่อแจกให้กับชาวบ้านดงพลับ ส่วนใหญ่มีอาชีพ รับจ้าง มีรายได้น้อย ผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียง ทางพระศรีสมโพธิและพระผู้ใหญ่ใจดี ก็จะนำสิ่งของมาช่วยเหลือชาวบ้านเป็นประจำ ส่วนเด็กๆในชุมชนก็ได้แจกเงินคนละ 100 บาท เป็นทุนชีวิต ทุนการศึกษาสืบไป
ขอให้เจ้าภาพนี้จงเจริญที่มาแจกข้าวสารอาหารแห้ง และพวกก๋วยเตี๋ยวให้ชาวบ้าน และหนูขอให้เจ้าภาพ ให้ทำต่อเนื่องทุกปีนะเพราะ หมู่บ้านนี้ก็เป็นหมู่ที่ว่ามีคนชราและคนยากจนเยอะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี มนุษย์เราเกื้อกูลกัน สงเคราะห์การช่วยเหลือกัน ใครมีมากก็ให้ คนที่มีน้อยแบ่งปัน การให้ก็จะเป็นการรักษาน้ำใจ ยึดโยงจิตใจให้บ้านเมืองเราร่มเย็นเป็นสุข ชาวบ้านมามือเปล่า ได้กินอิ่ม มีของขวัญกลับบ้านอย่างมีความสุข และทั้งหมดนี้นายคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว. เอ็มเฮิร์ฟดูแลห่วงใยคุณ บริษัทธุรกิจเหล็กดี
ขอเรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญบรรพชาอุปสมบทกุลบุตรชาวอินเดีย และโครงการธรรมยาตราสร้างศาสนทายาทสู่แดนพุทธภูมิปีที่ 6 เส้นทางธุดงค์เลียบเทือกเขาหิมาลัย ความสูงกว่า 3,500 เมตร ระยะทาง 700 กิโลเมตร เพื่อประกาศศาสนา เผยแผ่ ข้อวัด ข้อปฏิบัติของพระสงฆ์ไทยนิกายเถรวาทตามหลักคำสอนของพระศาสดาให้กับผู้พบเห็นเกิดความเลื่อมใสศรัทธานำไปสู่ความสงบสุขและสันติภาพที่ยั่งยืน สำหรับผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคได้ที่ธนาคารกสิกรไทย บัญชีออมทรัพย์เลขที่ 0651579082 ชื่อบัญชี พระเทพปริยติสุทธี ยงยุทธทองสุข สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ โทร 099 326 5555
มหาวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยีอีสเทิร์นเล็งเห็นความสำคัญของศาสตร์ที่อยู่คู่ประเทศไทยมาอย่างยาวนาน นั่นคือโหราศาสตร์และการพยากรณ์ที่เป็นเครื่องมือเสริมความมั่นใจในการวางแผน การตัดสินใจในการดำรงชีวิตให้มีสุข และจริยธรรมอันดีในการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่น มหาวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยีอีสเทิร์นจึงเปิดหลักสูตรประกาศนียบัตรโหราศาสตร์และการพยากรณ์ซึ่งถือเป็นหลักสูตรระยะสั้น 6 เดือน ผู้เรียนจะได้ศึกษาโหราศาสตร์ไทย หัตถศาสตร์ เลขศาสตร์ ดวงดาวและดวงชะตา รวมทั้งศาสตร์อื่นๆ เช่นไพ่ยิปซี โง่เฮง นรลักษณ์ และฮวงจุ้ย จากอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญเมื่อจบการศึกษาผู้เรียนสามารถวิเคราะห์ แก้ไขปัญหา ประยุกต์แนวคิดกับการทำงาน และการใช้ชีวิตอย่างเหมาะสม รวมทั้งสามารถสร้างอาชีพด้านโหราศาสตร์และการพยากรณ์ นอกจากนี้ยังร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานให้ศาสตร์นี้คงอยู่คู่มรดกไทยต่อไป ผู้ที่สนใจสามารถสมัครเรียนและศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่มหาวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยีอีสเทิร์นหรือที่ www.umt.ac.th รุ่นที่ 1 เริ่มเรียนช่วงเดือนมิถุนายนถึงพฤศจิกายน 2566 หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีที่นี่ TNN ช่อง 16 สวัสดีค่ะ